มีข้อมูลที่เหมาะมากเลยนะฮะสำหรับสถานที่ที่ต้องการจะติดตั้งจุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าล่าสุดครับ MEA เขาเปิดตัวเทคโนโลยีนี้นะฮะ PLUG ME EV ถือว่าเป็นนวัตกรรมควบคุมหัวชาร์จ EV อัจฉริยะ ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับทุกท่านฮะจะติดตั้งในอาคารสำนักงานคอนโด เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าของคนเมืองนะครับดูรายละเอียดกันหน่อย โดยนายจาตุรงค์สุริยาศสินรองผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับท่านก็เป็นประธานเปิดการใช้งานนวัตกรรม PLUG ME EV นะครับเป็นการต่อยอดรูปแบบการติดตั้งสถานีอัดประจุภายในอาคารสำนักงานคอนโด หรือว่าอาคารอื่น ๆ ที่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่ติดตั้ง และระบบไฟฟ้านะครับเนื่องจากการติดตั้งอุปกรณ์ PLUG ME EV เนี่ยที่มีขนาดเล็ก 1 เครื่องนะครับท่านผู้ชมฮะ PLUG ME EV 1 เครื่องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อควบคุมหัวชาร์จ EV ในรูปแบบของ AC นะครับได้สูงสุด 32 หัวชาร์จเลยนะฮะช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดต้นทุนการจัดหา แล้วก็ติดตั้งเครื่องชาร์จพร้อมอุปกรณ์สื่อสารได้มากกว่า40%จากต้นทุนเดิมประหยัดไปเยอะเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยติดตั้งตัวต้นแบบเอาไว้แล้วครับ ภายในอาคารจอดรถที่ทำการ MEA สำนักงานเพลินจิต รองรับการใช้งาน EV ภายในหน่วยงานด้วยครับ พร้อมผลิตเป็นธุรกิจในอนาคตครับ เพื่อขับเคลื่อน EV Ecosystem มุ่งส่งเสริมสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ แล้วก็ถือเป็นการยกระดับระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของเมืองมหานครด้วยครับ
ถือว่าเป็นสินค้าชิ้นแรกในประเทศไทยนะครับก็ว่าได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เราพัฒนาจากการที่เครื่องควบคุมเนี่ยปกติจะควบคุม 1 ต่อ 1 นะครับหมายความว่าจะมีตัวควบคุม 1 ตัวกับ charger 1 ตัว แต่ Plug Me EV จะใช้เครื่องควบคุม 1 เครื่องต่อ charger สูงสุดถึง 32 เครื่อง นั่นก็หมายความว่าจะลดค่าใช้จ่ายลงได้มากถึง 40%นะครับ นอกจากนี้นะครับการติดตั้ง charger จำนวนมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลให้ไฟฟ้าไม่เพียงพอ หรืออาจจะทำให้ค่า maximum demand หรือค่าพลังงานไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยสูงขึ้น ส่งผลให้ค่าไฟสูงขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับทางเราได้แก้ไขนะครับโดยการที่ต่อเชื่อมชนกับระบบควบคุมบริหารจัดการพลังงานนะครับ นั่นก็แปลว่าถึงแม้จะชาร์จรถ 32 คันพร้อมๆกันนะครับ ไม่ได้ส่งผลให้ค่าพลังงานไฟฟ้าสูงสุด เกินค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ และรถแต่ละคันที่ชาร์จเนี่ยก็ยังได้พลังงานไฟฟ้าที่เท่าเดิมนะครับ
เรื่องปริมาณกระแสไฟเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ PLUG ME EV จะให้บริการอัดประจุผ่านอุปกรณ์ชาร์จ ที่มาพร้อมกับยานยนต์ไฟฟ้าโดยปลั๊กธรรมดาแบบปลั๊กบ้านเนี่ยนะฮะชาร์จได้สูงสุดเนี่ย 3.7 กิโลวัตต์ แต่ว่าถ้าเป็นหัวชาร์จ AC เนี่ยก็จะชาร์จได้สูงสุด 7.4 ถึง 44 กิโลวัตต์เลยนะครับ โดยใช้งานผ่าน MEA EV Application ตอนนี้จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันแบบข้ามเครือข่ายได้ภายในสิ้นปีนี้ครับ แล้วก็จะเปิดให้ใช้งานในทุกสถานีเครือข่ายของพันธมิตร ภายในสิ้นปี 2567 ตั้งเป้านะครับในอนาคตขยายเพิ่มเติมอีก 18 ช่องจอด และเพิ่มสถานีอัดประจุไม่น้อยกว่า 600 หัวชาร์จ ภายในปี 2570 ในสำนักงาน MEA ตามพื้นที่ต่างๆ รวมถึงพื้นที่สาธารณะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปใช้บริการครับ นอกจากนี้ครับ MEA เตรียมนำระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่มาเชื่อมต่อกับสถานีอัดประจุของ MEA ด้วย รวมถึงพัฒนาระบบควบคุมการอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าภายในบ้านอยู่อาศัย ตอบสนองการบริหารจัดการระบบจำหน่ายไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพครับ